ก็สวัสดีครับ พี่น้องมื้อนี้ก็มาใส่หมองครับ มาค่ำแล้วครับ เด็กน้อยเลิกเรียนแล้วครับ ประมาณสี่โมงนะสี่โมงแลงครับ มาใส่ ใส่ประมาณบ่ทันฮอดชั่วโมงแล้ววะนี่ครับ มาใส่ตอนแลง ลองเบิ่ง ใส่แล้วสิกู้นั่นแหละครับ อันนี้ก็เป็นชั่วโมงนึงครับ ชั่วโมงนึงก็สิกู้ กู้กลับบ้านแล้วค่ำมาฟ้าก็มืดมาอีกแล้ว คือจะสิฝน ถึกในบ่จักตัว อันนี้ก็มอง สี่เส้นนะครับ โอ้ฟ้ามืดมาอีกแล้ว กู้ทันบ่เนาะ ถึกให้จักโตในบ่พอได้ไปกินแลงบ่ครับ ได้ไปปิ้งแลงในบ่จักโต คือยังเงียบบ่เห็นมีหยัง เงียบเลย ยังบ่คือแท้ ได้แล้วพี่น้อง นี่ ได้สามโตครับ โอ้คืออยู่ พอจะได้ไปปิ้งกินแลงนะครับพี่น้อง บ่ได้ลง หนองลงยามมาโอ้เป็นเดือนแล้ววะครับพี่น้องตั้งแต่ ขายผักขายข้าวโพดมาเนี่ยห่างเหินมาเลยครับตลอด ได้มาเลย มื้อนี้ ก็เลยว่างเลยมาลองใส่เบิ่ง พอได้ไปปิ้งกินแลงแหน่ มาก็ได้สามตัวแล้วโอ้คือครับ ดึงแต่ได้จากจากห้าหกตัวเจ็ดตัวนี่ก็พอได้ ปิ้งอยู่ อืมนั่นติดบ่ สามตัว <coughs> มาเบิ่งมาหลุดอีก มีอีกบ่ เงียบแท้ ยังขึ้นเข่งเข่งโอ้น่ะ นี่ ตัวหนึ่งอีกแล้ว ปลากุมครับ ปลากุม ว่าแต่มาใส่กลางเว้นก็บ่ได้มาฝนมองสี่เซน ปลากุม นั่น ยังยึกอยู่ไผ อืม โอ้อันนี้ปลาสอยครับ นี่ ปลาสอย เออ คืออะไร น่ะ คืออีกเรื่องนึง ปลากุม ครับ ปลาก็เริ่มที่ไข่แล้วตอนนี้ คืออยู่ตัวพี่น้องเลย ปลาเทพบ่ได้ ปิ่งเด้อ พอได้ปิ่งอยู่ <coughs> บ่ได้ยากหลายอย่างหลายแนวบ่ได้มาหากินเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายคลิป หาปูหาปลาพี่น้องเบิ่งเลย นี่ฝนตกมาซุมื้อซุมื้อครับ ข้าวก็บ่ทันได้หว่านอยู่นี่ นะ อยู่บนยึก นี่ ปลากุมครับ ไข่ตัวนี้ คืออยู่พี่น้อง นี่ ปลากุม ก็พอได้ตัว เออหลายโตแล้วตัวนี้พี่น้อง <coughs> เอาตังเดียวเท่านี้แหละพี่น้อง ก็ค่ำแล้วก็กลับ ใส่สองหัวพี่น้อง ใส่วงวงอ้อมอ้อมอย่างซี่นะ สองหัววงวง ข้างนั้น สามเส้นครับ หัวนั้นอันนี้หัวนี้สี่เส้นครับ รุดหรอบ่ โอ้ยังอยู่ตัวพี่น้อง ยังยัง โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยนี่ ปลากุม โอ้ โอ้ไข่ตัวพี่น้องไข่แล้วปลา อืม อืมพอได้ไปปิ้ง แล้วแรงแล้วพี่น้องแล้วแรงแล้ว รุยเหลือเงยเอ้ย บ่มีหมู น่ะ นี่ตัว นี่ โอ้ ปองคานใหญ่แต่ว่า พี่น้อง คันบ่มีปลาใหญ่มาฉีกมองนี่บ่ บ่ขาดง่ายได้ได้ปีสองปีอยู่ ครับ คันปลาใหญ่แล้วปลาโดปลาตองกายครับนี่ ปึงฮูนี่ นั่นถึกอีตัวนี้ อืม ว้ายคือเด้อพี่น้อง ปลานั่นบ่ได้ มาใส่มาหยังเลยครับ มันจะซี่เลยครับเพราะถ้าได้ห่างเหินบ่ได้ใส่โดนๆมากอะ ส่งขี้คร้านเนาะ ขี้คร้านมาใส่มาหยังวะ โอ้คือแล้วพี่น้อง ส่ำนี้ก็แล้วแรงแล้ว เก้าตัวสิบตัวแล้ววะนี่มื้อนี้สุด เพียงนี้แหละครับต่อ ต่อไปเป็นสามเส้นเท่านึงครับ เบิ่งสามเส้นได้ถึกให้บ่ ฟัดไปวันไหนก็ติด ครับ มาลุ้นเบิ่งสามเส้นครับ มีบ่ ปลามันมีแต่ตัวใหญ่บ่ เนี่ยบ่เห็นนี่ ปลาหน่อย ปลาหน่อยครบด่างสิเนาะ <coughs> โอ้บ่เห็นมีถือ ว่ามันใหญ่แล้วพี่น้องมันเริ่มไข่ ตัวมันใหญ่นะ เนี่ย สามเส้นบ่ถือ โอ้ยบ่ถือดี โอ้ย ทางใต้ตัวนี้สองตัว ขะแยงตัวหนึ่งนำ สามเส้นบ่เฮ็ดงาน อืมเห็นตัวหนึ่งล่ะ สองตัวสามตัวแหละครับ ปลาอยากสิตายไวเลยพี่น้อง ใส่ประทันหกชั่วโมงตายแล้ว ปลาบ่แล่นดี สี่เส้นคือยังถือพี่น้อง สามเส้นบ่ถือ โอ้นี่ ตัวหนึ่ง โอ้ หลุดครับ ใส่เอาสี่เส้นสี่เส้นพอดีพี่น้องมาใส่ นั่น อันนี้ปลาขาวมน สามเส้นบดถือเลย นั่น โอ้ปลาพี่น้องปลามันปีน นะพี่น้องหลุด ปลาปลาตายเลยนั่นมันหลุดไปอีก ปลายังตายไวเลยนะ บางหันยังยกมามันหลุด มองมันทีกว่า ก็มาคำเลยตั้งเดียวเท่านี้แล้วพี่น้อง ว่าจะมาใส่พอได้ไปปิ้งกินแหละ ครับก็ได้อยู่ครับ อืม ได้อยู่สิบกว่าตัวแหละกิน บ่หมดดอกครับ อืม ตัวหนึ่งอีก นั่น สองตัว อืม หลุดพอดีวะเนี่ยเนี่ย ดีแต่จับทันครับ มันเกี่ยวซื่อๆ ปลามองสี่เส้นนะครับเกี่ยว นี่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  เดี๋ยวปีนอีกแล้ว อืม โอ้ มองสี่เส้นแล้วมาใส่กัน อยากได้มองสี่เส้นมาใส่เนาะ มาซื้อมาใส่ ซื้อมองแพงๆมากมาใส่ปลาใหญ่ขีกเออเสียดายมองแฮง มันก็จำเป็นครับ คันบ่ ใส่ก็จักเฮ็ดจั่งใด ก็สิได้ปลามากิน คันบ่ใส่ก็อึดครับ อิหยังก็ซื้อแต่เขากินก็คือว่าล่ะ เงินทองก็ หายาก <coughs> ปลา มองสามเส้นนี้ มันหมดรุ่นมันแล้วว่านี่พี่น้อง มันเริ่มไข่เริ่มใหญ่ละ มันเกี่ยวมีแต่ตัวใหญ่ๆ คือว่าถือเลย อืม โอ้กินบ่หมดดอกพี่น้อง กินบ่หมดดอกซ้ำนี่ก็ พอแล้วครับ อืมอันนี้ปลาขาวโอ้ปลากระไทยหน่อย กระไทยตาแดง ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ย่านฝน ฝ่าย่านฝน ครึมครึมครึมมาละ ใส่ชั่วโมงเดียวซ้ำนี่ก็เอาแล้วพี่น้อง ดี หนึ่งชั่วโมงได้ปลา สิบกว่าตัวแล้ว เกือบพอดยี่สิบแล้ววะนี่ครับ กันหากับพอได้กินอยู่พี่น้อง เรื่องปูเรื่องปลาเนี่ยบ่อึดปานใดดอกครับ กันได้มาหา เอาแต่มองมาใส่มาก้างก็ได้ต้มแล้ว <coughs> นอกจากมาได้มาหาท่าน เป็นเดือนแล้วพี่น้อง ที่ว่าได้ลงใส่มองใส่เบ็ดนะ อืม มือกับ ไปหาแต่เห็ดกันหลายมือแล้วครับ ไปเก็บเห็ดเห็ดกำลังออกอะ ไปเก็บมา แกงกินมาต้ม กินครับ มาป่นกับแซ่บเด้อ เห็ด ใส่บักพริกอ่อน อืม ถือปลาขะแยงโคตัวหนึ่ง โอ้คันถือปลาขะแยงหลายๆเลยไปต้มเนี่ยโอ้หลุดเบิ่งพี่น้อง บ่ทันได้ปลดจับมันหลุดเลย ปลามันใหญ่กว่ามอง โอ้อยากได้ อยากได้มอง สี่เส้นเนี่ย ซุมื้อไปซื้อก็ยากเนี่ยพี่น้อง บ่มีรถโดยสารคือแต่ก่อนสมัยก่อน สมัยก่อนไป ได้ซุมื้อครับซุมื้อบ่มีเลยรถโดยสาร ก็มีแต่รถส่วนตัวครับ รถโดยสารก็ บ่มีคนขี่ก็บ่คุ้มค่าน้ำมันก็ก็เซาแล่นแล้วครับ อันนี้สิไป หาซื้อหยังก็ยากครับพี่น้องในเมืองในอำเภอ แต่ละพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์กดติดตามนำแหน่เด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ